อยู่บ้านต้องมันทำงานมัวขี้คลานเมื่อไรจะร่ำจะรวย แอวสาวสาวก็บ่ใจดีเพราะว่าตัวพี่เป็นไอ้หนุ่มเฮงสวย โอ้ง่ายความหมายฟังยากคำโอซ้ำซากไผบ่อยากไปให้ตัวย วันนั้นไปจีบสาวคำใบ วันนั้นไปจีบสาวคำใบถามมาถามไปแม้จะได้ดูมวย
อีน้องคนงามไอ้ขอนั่งนี่สักตัวไอ้ขอหนวนี่สักวาถ้าพี่ไอ้เปิ้นมาไอ้จะคดจะคายเนอ
อ้ายปีไทยกินแกงปลาฝาลูกตี้ไหนมาไก่ก็ว่าไก่
ตัวพี่ไทยกินแกงมนูนคนบ่มีบุญขึ้นเหนือล่องใต้คืนนี้ได้มาแอวหาน้องกินข้าวแรงครับอย่างฮะ
กินข้าวกับน้ำพริกกะเจ้า
คนงามคนดีกินข้าวกันนะพริกอะดึงบะเจื้อบะเจื้อตะกี้ได้ยินเสียงลาบก๊อกก๊อกอยู่น้องเหย
น้ำพริกกะแตนะเจ้าอ้าย
อืมอะดึงบะเจื้อบะเจื้อ
น้ำพริกนะตะกี้ยังกินอยู่เลย
บะเจื้อนะไอ้ดึงบะเจื้อนะ
ก็มันบัดเจื้อกันยังมันโยกขันโตกไปให้มันพอเฮน้อย
บางห้องลูกเมียก็มีสลิดบอดีไปสหาเต้าความสุข ไปยาผิดศีลผิดธรรมหันเมียเป็นงามไปลูกอดลูกยุบ มือแล้วเป็นมือเล็งมือวอกอย่าว่าบ่บอกเดี๋ยวจะโดนติดคุก ยังดีที่เขาทีบตกจาน ยังดีที่เขาทีบตกจานถ้าเขาเอาหัวบานคงได้นอนเป็นตุก
เซียวเขาได้เป็นตำรวจนะผู้กองเปิดให้มาเจอแม่เซียวไปห้องพักไปเดี๋ยวนี้ เมียไอ้สมศักดิ์มันไปแจ้งความที่โรงพักคุณมันว่าแม่เซียวเนี่ยยั่วไอ้สมศักดิ์ตกจันโปกแขนหักไปเรื่องมันเป็นจะได้น้องอู้ฟังเลย
มาว่าเจนี่เขาบ่ใจดีใจนะ เรื่องมันเป็นเจนี่แน่ ไอ้สมศักดิ์มันขึ้นมาบ้านเฮา มันมาจับมือเฮา เฮาก็จับมือไอ้สมศักดิ์ตอบและไอ้สมศักดิ์ก็มากอดเฮา เฮาก็กอดไอ้สมศักดิ์ตอบอย่าบอกพอใจ ไอ้สมศักดิ์ยังมาลู่ดูกนมเฮาแหม เฮาอดบ่ได้ก็ตีนตั้งตกจานไปกาไอ้สมศักดิ์มันบ่ใจลูกเฮาลู่มาลู่ดูนมเฮาย่าหยางแม่ก็
อยู่บ้านต้องมันทำดีร่ำรวยมั่งมี มันอยู่ที่ใจ ทำดีได้พระองค์เทวัน ยมพบาลหลีกลี่หนีไกล ทำชั่วตกหม้อตองแดงโดนเปิ้นบกเปิ้นแตงมันเจ็บอกเจ็บใจ นาหกบ่มีเหล้ายา หมอนาหกบ่มีเหล้ายา คอสุราบ่ฮู้จะยาจะได้
หมูสูตั้งหลายกูได้รับรายชื่อจากบัญชีหนังหมาจากยายมพิบาลจันต้นส่งมาให้กูแล้วจากนี้กูจะอ่านรายชื่อของหมูสูเจ้าทั้งหลายถ้ากูขานชื่อผู้ใดฮือตอบรับละเตียวลงไปตามมอนหกนี้นะเอานายลุม
ครับผม
อืมนายเปีย
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายเปียกำขวดยังเข้ามาในมอนหกนะฮะ
คือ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 เหล้าครับ
เอามาเนี่ยอืมไหนกูลองจิ้มก่อนเหรอ แม่รสจัดดีเอานายเปียมึงบ่ต้องมาอยู่ในโมนหกแล้วฮือมึงปีกไปเมืองคนเสีย ฮ่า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 กูชอบใจอืม